สวัสดีจ้าพบกันเช่นเดิมนะคะกับช่องของเราเต้ย ไตรญาเปิดดวงนะคะบุญทำกรรมแต่งวาสนาส่งของคุณในช่วงนี้ เป็นอย่างไรนะเรามาดูกันซิว่าบุญทำกรรมแต่งวาสนาส่งของคุณในช่วงนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะดวงวาสนาของคุณเป็นอย่างไรบุญทำกรรมแต่งวาสนาส่งในช่วงนี้เด่นในเรื่องอะไรกันบ้างนะคะเช่นเดิมนะการอ่านไพ่ของเราก็เป็น Random นะเป็นพลังงานโดยรวมไม่ใช่ดวงของคนหนึ่งคนใดเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ไม่สามารถตรงกับเรื่องกับดวงของใครได้ 100% นะอาจจะตรงเป็นบางเรื่องหรืออาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะดูเพื่อเป็นแนวทางดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเป็นความเชื่อส่วนบุคคลใช้วิจารณญาณในการรับชมและการรับฟังถ้าคุณเชื่อให้คุณรับชมรับฟังคลิปนี้ด้วยความตั้งใจให้จบนะแต่ถ้าคุณไม่เชื่อให้คุณปิดคลิปหรือเลื่อนผ่านคลิปนี้ไปได้เลยนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้จะได้ไม่พลาดการรับชมรับฟังเรื่องราวข่าวดีพลังงานดีๆคลิปดีๆของช่องเรานะ ขออนุญาตเทวดาประจำตัวขออนุญาตครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวของทุกคนที่รับชมรับฟังคลิปนี้ด้วยนะบุญทำกรรมแต่งวาสนาส่งของคุณในช่วงนี้ เป็นอย่างไรเด่นเรื่องอะไรนะทำจิตให้นิ่งทำใจให้เป็นสมาธินะโฟกัสมาที่พลังงานหน้าไพ่พลังงานไหนดีรับไว้พลังงานไหนไม่ดีดูเพื่อ เขาเรียกว่าดูเพื่อเป็นแนวทางเนาะอะไรที่ไม่ดีก็ปล่อยผ่านปล่อยวางไปอะไรที่ดีก็รับไว้นะขอ10ใบก่อนนะแม่โฟกัสมาที่พลังงานหน้าไพ่นะบุญทำกรรมแต่งวาสนาส่งของคนที่รับชมรับฟังคลิปนี้ด้วยความตั้งใจในช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างขอ10ใบก่อน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เรามาดูกันซิว่าบุญทำกรรมแต่งวาสนาส่งของคุณในช่วงนี้เป็นอย่างไรพลังงานของคุณในช่วงนี้คือช่วงนี้อาจจะรู้สึกว่า คือบางครั้งเนี่ย ก่อนหน้านี้ก็ได้นะหรือว่าในขณะเนี้ยคุณอาจจะรู้สึกหน่อยน้อยใจเบื่อเซ็งไม่ได้ดั่งใจอ่อนอกอ่อนใจเนาะไม่เป็นไปอย่างที่คิดไม่เป็นไปอย่างที่หวังหรือว่าก่อนหน้านี้อาจจะรู้สึกน้อยใจในโชควาสนาน้อยใจในดวงชะตาหรือก่อนหน้านี้มันอยากได้อะไร เนาะมันมีสิ่งที่คือเนี่ยมันเหมือนกับว่าดวงของคุณอะคือมันมีนะมันมีอะไรอยู่ตรงข้างหน้าแต่คุณแบบ อยากได้เพิ่ม เนาะมันมีอยู่แล้วก็อยากให้มันเป็นแบบอยากได้เพิ่มหรือว่ามันประมาณนี้อยู่แล้วอยากให้มันดีขึ้นไปอีกอยากให้มันได้เพิ่มขึ้นไปอีกอยากให้มันเลิศเรอขึ้นไปอีกหรือคิดหรือฝันอะไรเอาไว้นี่นึกอะไรเอาไว้นะอยากได้อะไรคิดอะไรอยู่เนาะ อยากทำอะไรอยากมีอะไรอยากได้อะไร นะ นะก่อนหน้านี้นะหรือว่ากำลังเนี่ยกำลังฝันกำลังคิดเลยอยากได้อะไรนะอยากมีอะไร อยากจะให้มันเป็นยังไงเนาะ นะบางครั้งก็อาจจะเอากับใจแอบเอาเขาเรียกว่าแอบเอาแต่ใจตัวเองหรือเปล่านะ มันมีอะไรอยู่นะมันกำลังจะมีสิ่งดีหยิบยื่นเข้ามาหรือเปล่าหรือว่าไอ้สิ่งที่มันมีอยู่ข้างหน้าเนี่ยมันยังไม่พอใจมันยังไม่สมปรารถนามันยังไม่เป็นไปดั่งที่คิดอยากจะให้มันเลิศกว่านี้อยากจะให้มันอลังกว่านี้อยากจะให้มัน เขาเรียกว่าปังกว่านี้มากกว่านี้อ่ะมาดูกันหน่อยดวงคุณเป็นแบบนี้ไหมตัวคุณเป็นแบบนี้ไหมถ้าเป็นแบบนี้มาดูซิว่าบุญทำกรรมแต่งวาสนาส่งของคุณในช่วงนี้มันเด่นเรื่องอะไรโอ้โหการเปลี่ยนแปลงการปรับจูน นี่ต้องบอกเลยนะ คือ ไพ่ Temperance มาตรงนี้มันคือการปรับจูนการเปลี่ยนแปลงการปรับเปลี่ยนนะบางคนเนี่ยเห็นไหมคือมันมีอยู่แล้วไงมันจะได้อยู่แล้วเนี่ย คุณอะปรับนิดนึงปรับจูน เขาเรียกว่าปรับเปลี่ยนความคิดปรับเปลี่ยนรูปแบบปรับเปลี่ยนอะไรบางสิ่งบางอย่างปรับเปลี่ยน mindset เนาะการโยกย้ายถ่ายเทการเปลี่ยนแปลงเนี่ยดวงของคุณในช่วงนี้บุญทำกรรมแต่งวาสนาส่งถ้าถามว่าคุณทำบุญมาโอเคไหมวาสนาของคุณมันดีไหมหรือว่าสิ่งที่คุณเคยสร้างเคยทำมาก็ค่อนข้างดีนะทีนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ออกมาเลยเห็นไหม กลางปีกออกมาเลยเนี่ยคือการปรับจูนปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลง โยกย้ายถ่ายเท เพราะฉะนั้นแล้วนะ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในดวงชะตาของคุณในช่วงนี้ เปลี่ยนแปลงไปทางไหนละแม่นะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี มีโอกาสมีช่วงจังหวะที่ดีมีโอกาสที่จะ เปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงไปในเชิงบวกนะเปลี่ยนแปลงไปในเชิงบวกบุญทำกรรมแต่งวาสนาส่งของคุณในช่วงนี้ นะบางครั้งเนี่ยคุณอาจจะแบกรับกับภาระแบกรับกับความรู้สึก แบกกอบเอาไว้ทุกเรื่องเลยเรื่องคนนู้นเรื่องคนนี้เรื่องคนนั้นเรื่องตัวเอง นะหรือบางคนมีภาระเยอะมีค่าใช้จ่ายเยอะมีสิ่งต้องรับผิดชอบเยอะหรือบางคนช่วงนี้โหมงานหนักก็ได้นะบางคนช่วงนี้ออเดอร์รัวเลยโหมงานหนักนะทำแบบโอ้โห ทำทุกอย่างอ่ะทำทุกทางอ่ะนะ เพื่อที่จะให้ได้มาซึ่งการเงินหรือเปล่า เพื่อจะให้ได้มาซึ่งความมั่นคง บางคนก็เป็นเดอะแบกของครอบครัว เป็นความหวังของครอบครัวหรือเปล่าอ่ะ10ไม้เหนื่อยเหนื่อยอ่ะโอ้โหเหนื่อยมาแล้วสำเร็จไหมล่ะสำเร็จ เห็นไหม10ไม้แล้วก็มาคิงไม้คือเหนื่อยแต่คุ้มอะเหนื่อยแต่สำเร็จอะเหนื่อยแต่แบบโอ้โหคุ้มค่ามากเหนื่อยเพื่อความมั่นคงเหนื่อยเพื่อ เขาเรียกว่า คุณภาพที่ดีเหนื่อยแบบมีคุณภาพเหนื่อยแล้วแบบไปสู่ความสำเร็จอะนะ ช่วงนี้อาจจะงานดีอาจจะงานเยอะอาจจะงานรัวอาจจะงานปังอาจจะออเดอร์เยอะอาจจะมีอะไรที่แบบเยอะๆอะเรื่องงานอะนะเหนื่อยแหละเหนื่อยแต่คุ้มอะเหนื่อยแต่ดีอะเหนื่อยแต่ได้อะเหนื่อยแต่แบบอลังการอะประมาณนี้โอ้โห The Magician ไม่ต้องกลัว พรที่คุณขอจะสำเร็จแล้วนะบางคนไปอธิษฐานไปขอพรต่อเทพเจ้าต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพนับถือนี่คุณเป็นคนเก่งนะ The Magician คุณเป็นคนเก่งคุณเป็นคนฉลาดคุณเป็นคนมีสติมีปัญญาคุณเป็นคนมีเซนส์คุณเป็นคนมีวาทศิลป์อันเป็นเลิศคำพูดวาจาโดดเด่นนะสติปัญญาเฉลียวฉลาดการแก้ไขการใช้คำพูดการเจรจานะบางคนเนี่ยเป็นที่ปรึกษาคนก็ได้ด้วยนะ นะเป็นหมอดูก็ได้เป็นพ่อหมอแม่หมอก็ได้บางคนมีครูบาอาจารย์มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเนี่ยไพ่ The Magician ขึ้นมาเนี่ยปาฏิหาริย์นะเขาบอกว่าดวงจะมีการเปลี่ยนแปลงนะดวงจะพลิกผันไปในทางที่ดีดวงจะมีปาฏิหาริย์เรื่องราวข่าวดีเกิดขึ้นนะสิ่งดีกำลังจะเกิดขึ้น ดวงมันกำลังจะหักเหนะเนี่ย Temperance มาแล้วเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนะ ปัญหาหรือว่าสิ่งที่คุณจะต้องแบกรับเนี่ยมันจะทุเลาเบาบางนะมันจะถูกจัดการแก้ไขได้นะทีนี้เนี่ยไพ่ The Magician มามีความรู้สึกว่าหลายๆคนเลยนะหลายๆคนมีของดีหลายๆคนเป็นสายมูหลายๆคนเลยเป็นพ่อหมอแม่หมอก็ได้หลายๆคนเลยเป็นคนที่ต้องใช้คำพูดนะหลายๆคนเป็นครูบาอาจารย์หลายๆคนเลยเป็นคนที่แบบ ให้เป็นคนให้คำปรึกษาต่อคนอื่นเป็นที่ปรึกษาที่ดีนะ อีกอย่างหนึ่งนะสติปัญญานะความรู้ความสามารถอันล้ำเลิศนะบางคนเรียนมาแบบนี้แต่ได้ทำงานอีกอย่างหนึ่งบางคนถนัดแบบนี้แต่ได้ทำอีกอย่างหนึ่งนะแต่คุณก็สามารถทำได้นะ The Magician คือคนเก่งไง The Magician คือคนที่สามารถพลิกแพลงแก้ไข หยิบจับทำอะไรก็มีโอกาสประสบความสำเร็จเห็นไหมไพ่ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นนะมันจะมีปาฏิหาริย์สิ่งดีเกิดขึ้นนะในช่วงนี้บุญทำกรรมแต่งวาสนาส่งของคุณในช่วงนี้เขาบอกว่า มันมีโอกาสเกิดปาฏิหาริย์เกิดเรื่องราวเกิดสิ่งดีเกิดขึ้นในช่วงนี้โอ้โหรวดเร็วทันใจนะรวดเร็วทันใจในช่วงนี้อาจจะได้รับข่าวดีนะมีการติดต่อสื่อสารที่รวดเร็วทันใจเกิดขึ้นนะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะชีวิตที่ต้องสู้ เขาบอกว่าการลุยการสู้การฟันฝ่าคุณจะข้ามผ่านปัญหาข้ามผ่านอุปสรรคนะคุณจะลุยคุณจะสู้คุณจะกล้าคุณจะแกร่งคุณจะเก่งขึ้นนะโอ้ไพ่อัศวินดาบตรงนี้มานะเตือนการตัดสินใจอย่าใจเร็วอย่าใจร้อนนะ อย่าใจเร็วอย่าใจร้อนเท่านั้นเองนอกนั้นไม่มีปัญหาอะไรนะไพ่อัศวินดาบตรงนี้นะบางคนจะได้รับการติดต่อการสื่อสารแบบรวดเร็วทันใจนะหรือมีข่าวดีติดต่อมาในเร็วๆนี้นะบุญธรรมกำแต่งวาสนาส่งของคุณในช่วงนี้อัศวินดาบตามมาด้วยควีนดาบอ่ะ ราชินีดาบขึ้นมาความมั่นใจความโดดเด่นความฉลาดกล้าคิดกล้าพูดกล้าทำกล้าตัดสินใจอย่าลังเลอย่าโอเอนะในช่วงนี้เป็นช่วงที่ ฟันธง เป็นช่วงที่ฟันธงเป็นช่วงที่เด็ดขาดเป็นช่วงที่แบบ กล้าที่จะพูดกล้าที่จะคิดกล้าที่จะโดดเด่นกล้าที่จะทำกล้าที่จะตัดสินใจกล้าที่จะ ฟันฝ่ากล้าที่จะ พุ่งทะยานไปข้างหน้าเห็นไหม คือคุณจะชนะปัญหาอุปสรรคและคุณจะผ่านมันไปได้ The Fool การหลุดพ้นการเริ่มต้นการเป็นอิสระการได้เดินทางความสุข ที่จะเกิดขึ้นเด่นนะช่วงนี้ดวงคุณเด่นเรื่องคุณจะมีความสุขมากขึ้น เนี่ยชีวิตมันจะมีอิสระมีเสรีภาพมากขึ้นชีวิตจะถูกปลดล็อกจากอะไรบางสิ่งบางอย่างชีวิตบางคนกำลังจะได้เริ่มต้นนะเริ่มต้นกับการงานเริ่มต้นกับชีวิตเริ่มต้นกับสิ่งดีคือมันจะมีการเปลี่ยนแปลงแต่ในที่นี้มันจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีเกิดขึ้นนะ การเงิน8เหรียญความตั้งใจของคุณจะโดดเด่นเห็นไหมคุณจะมีโอกาสพัฒนาศักยภาพของตัวเองคุณจะมีโอกาสสร้างเงินได้ด้วยตนเองการเงินการงานสิ่งที่คุณทำสิ่งที่คุณตั้งใจทำสิ่งที่คุณเหนื่อยมาตลอดเนี่ยคุณเขาเรียกว่าแปลงเป็นเงินได้ความตั้งใจของคุณจะประสบความสำเร็จนะคุณจะได้เงินจากการงานคุณจะได้เงินจากการลงแรงของคุณคุณจะได้เงินจากความตั้งจิตตั้งใจของคุณเห็นไหม โอ้โหสอง ไม้ งานโซเชียลงานออนไลน์เด่นมีโอกาสได้รับข่าวดีจากต่างประเทศด้วยมีโอกาสได้รับข่าวดีทางไกลมีโอกาสได้รับการติดต่อสื่อสารทางไกลอนาคตที่ดีใครที่วางแผนเอาไว้ใครที่มี plan มีเป้าหมาย มีเป้าหมายมีเกณฑ์ที่แบบกะเกณฑ์เป้าหมายเอาไว้เนี่ยมีโอกาสประสบความสำเร็จมีโอกาสสมหวังนะอีกอย่างหนึ่งนะในเรื่องทางไกลก็โดดเด่นนะงานต่างประเทศก็โดดเด่นการพูดคุยการติดต่อการสื่อสารการเจรจาโดดเด่นสื่อโซเชียลโดดเด่นเห็นไหม สิ่งดีกำลังจะเกิดขึ้น สิ่งดีกำลังจะเกิดขึ้นใครทำออนไลน์เด่นอยู่นะช่วงนี้เรามาดูกันต่อสิว่า บุญทำกรรมแต่งวาสนาส่งของคุณในช่วงจังหวะเวลาเนี้ย เป็นอย่างไรเป็นอย่างไรส่งเสริมเรื่องอะไรโดดเด่นเรื่องอะไรนะ ขออีก5ใบ1 2 3 4 5เรามาลุ้นท้ายสำรับท้ายสำรับเป็นเดส นี่ท้ายสำรับเป็นเดสมันจะสิ้นสุดนะ สิ้นสุดอะไรบางอย่างจบสิ้นอะไรบางอย่างสิ่งที่ไม่ดีมันกำลังจะจบลงเรื่องไม่ดีมันกำลังจะสิ้นสุดลงนะโอ้โห10เหรียญนี่คุณจะได้เงินคุณจะมีความโชคดีนะไพ่10เหรียญคือไพ่ร่ำรวยไพ่มั่งคั่งนะมั่งคั่งร่ำรวยโชคดีทางการเงินนะใครที่พบคลิปนี้ดูคลิปนี้อยู่ในช่วงจังหวะเวลานี้ไพ่10เหรียญขึ้นมาเลย ความสัมพันธ์ในครอบครัวดีการช่วยเหลือจากคนรอบข้างจากคนรอบตัวจากคนในครอบครัวดีความรักในครอบครัวดีนะอีกอย่างหนึ่งโชคดีนะโชคอยู่ที่ไหนโชคอยู่ที่บ้าน บอกเลยโชคอยู่ที่บ้านนี่โชคอยู่ที่บ้านไพ่10เหรียญคือความมั่งคั่งความร่ำรวยความโชคดีคุณจะโชคดีเรื่องการเงินใครที่ชมคลิปนี้บุญทำกรรมแต่งวาสนาส่งของคุณช่วงนี้ส่งเสริมเรื่องการเงินนะความโชคดีเรื่องการเงินคุณจะได้เงินคุณจะมีเงินคุณจะมั่งคั่งคุณจะร่ำรวยนะคะ10เหรียญมาแล้วนะใบต่อไปเป็นไพ่2ถ้วยโอ้โห คู่ชีวิตที่ดีบางคนจะได้คู่รวย เนี่ยบางคนจะได้คนแบบแฟนรวยนะคู่ชีวิตที่ร่ำรวยมั่งคั่งนะบางคนถ้ามีแฟนมีคู่อยู่แล้วเขาบอกว่าคู่ชีวิตของคุณช่วยส่งเสริมเกื้อหนุนอุปถัมภ์ค้ำชูนะบางคนถ้าไม่ได้โฟกัสเรื่องการเรื่องความมีคู่เขาบอกว่า ดวงกัลยาณมิตรดีดวงเพื่อนฝูงดีดวงคนในบ้านดีดวงคนรอบตัวดีนะ10เหรียญกับ2ถ้วยTen of Pentacles กับ Two of Cups ตรงเนี้ยบ่งบอกเลยเนี่ยคุณแบบการตกลงการสื่อสารการเจรจาดีมีเงินมีทองดีกันเรื่องเงินเงินทองทองก็จะมีโอกาสได้รับการเอื้ออำนวยได้รับการช่วยเหลือได้รับการ support การอุปถัมภ์นะจากคนรักจากเพื่อนจากกัลยาณมิตรจากคนรอบตัวจากคนในครอบครัวก็ได้ นะความโชคดีนะความโชคดีทางด้านการเงินนะ โชคมาจากไหนแม่โชคมาจากคนในบ้านนะฟังนะโชคมาจากคนในบ้าน2โชคมาจากบรรพบุรุษในบ้านด้วยไพ่เดสขึ้นมาอ่ะ ข่าวดีกำลังจะมานะมีข่าวดีเรื่องการเงินเกิดขึ้นด้วย10เหรียญนะโอ้7ไม้เท้าการต่อสู้การข้ามผ่านปัญหาการข้ามผ่านอุปสรรคการ protection ตัวเองการปกป้องตัวเองนะการต่อสู้เพื่อความสำเร็จนะความเขาเรียกว่าการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าจะมีตัวช่วยจะมีคนช่วยก็ได้ด้วยนะหรือการงานที่ติดขัดการงานที่มีปัญหาจะมีตัวช่วยจะมีคนช่วยนะ ไพ่7ไม้เท้าคือคุณเป็นคนที่มุ่งมั่นนะ8เหรียญมา7ไม้มาคุณเป็นคนที่มุ่งมั่นเป็นคนไม่ย่อท้อเป็นคนพร้อมสู้พร้อมลุยเป็นคนที่มีความเขาเรียกว่าค่อนข้างทะเยอทะยานนะอยากจะก้าวหน้า นะเพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่ของคุณขึ้นมาในลักษณะแบบนี้เนี่ยคือ คุณเนี่ยเขาเรียกว่า จะข้ามผ่านมันไปได้ จะก้าวหน้าและจะข้ามผ่านอุปสรรคจะข้ามผ่านอะไรที่มันขวางหน้าไปได้นะโอ้โห5เหรียญ5เหรียญกับโอ The High Priestess ตรงนี้ นะตรงนี้บอกเลย คุณเนี่ย เขาบอกว่าจะมีคนเคียงข้างคนร่วมรบร่วมสู้คนร่วมเคียงบ่าเคียงไหล่ คนที่จะมาฉุดดึงคุณหลุดพ้นจากความยากลำบาก คุณจะได้ลาออกจากความจนนะนะเห็นไหม5เหรียญตรงเนี้ยคือคุณจะได้ออกจากความจนแล้วก็ไปสู่ความมั่งคั่งและความร่ำรวยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพลังงานตรงนี้เกิดขึ้นเลยมันจะมีคนร่วมเคียงบ่าเคียงไหล่ร่วมสู้รบปรบมือกับคุณนะร่วมต่อสู้กับโชคชะตาของคุณจะมีคนฉุดคุณฉุดรั้งคุณขึ้นจาก ความลำบากขึ้นจาก กรรมอะไรบางอย่างก็ได้ขึ้นจากความขาดแคลนก็ได้แล้วไปสู่ความมั่งคั่งและความร่ำรวยในสิ่งตรงนี้เนี่ยอาจจะเกิดจากตัวคุณเองด้วยนะอาจจะเกิดจากตัวคุณเองด้วยความเพียรความพยายามของคุณด้วยเหมือนกับว่าได้ถูกแบบผลักดันตัวเองอะแล้วก็เกิดจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยแล้วก็เกิดจากคนรอบตัวด้วยมันมีอะไรหลายๆอย่างที่เข้ามานะมันเหมือนกับว่ามันจะเป็นแรงผลักดันเนี่ยส่งเสริมคุณแล้วก็ช่วยคุณหลุดพ้นจากความขาดแคลนความยากลำบากไปสู่ความมั่งคั่งและความร่ำรวยนะมันเกิดจากความเพียรความพยายามของคุณด้วยแล้วก็เกิดจากอะไรหลายๆอย่างเป็นส่วนประกอบด้วยทีนี้ The High Priestess นะโอ้แนะนำเลยคุณขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่เป็นผู้หญิงนะฟังนะคุณขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้หญิงนะแล้วช่วงเนี้ย ช่วงเนี้ย พยายามนะพยายามเขาเรียกว่าสร้างพลังงานบวกสร้างแรงดึงดูดที่เป็นเรื่องราวเรื่องดีๆนะอย่าไปดึงดูดพลังงานด้านลบอย่าไปคิดอะไรที่มันแบบ ลำบากขาดแคลนยากไร้อย่าไปคิดแบบนั้นคิดแต่เรื่องมั่งคั่งคิดแต่เรื่องโชคลาภเงินทองคิดแต่เรื่องความสำเร็จเนี่ยเห็นไหมคือตัวคุณนะมันมีแรงดึงดูดอยู่ในตัวนะตัวทุกคนนั่นแหละมันจะมีแรงดึงดูดอยู่ในตัวทีนี้เนี่ยมันเหมือนกับว่าเราแบบเขาเรียกว่าเราสั่งจิตใต้สำนึกของเราอย่างไง นะสั่งจิตใต้สำนึกว่าเราจะสำเร็จเราจะมั่งคั่งเราจะโชคดีเราจะร่ำรวยเราจะได้เงินนะจิตใต้สำนึกมันก็จะแบบนั้นนะนะถ้าเราสั่งการจิตใต้สำนึกว่าเรานู่นนี่นั่นมันก็เป็นไปตามที่เราสั่งจิตใต้สำนึกเพราะฉะนั้นเนี่ยการสั่งจิตใต้สำนึกเนี่ยมันเหมือนกับว่าคุณสั่งจิตใต้สำนึก ให้รับรู้ในสิ่งที่ดีพลังงานที่บวกเรื่องราวที่เป็นโชคดีมันก็จะสั่งตรงนั้นออกมาอ่ะทีนี้ไพ่เดสขึ้นมาท้ายสำรับเนี่ยต้องบอกเลย คือหนึ่งนะบรรพบุรุษให้โชคสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านให้โชคนะสองคนรักให้โชคนะคุณจะได้เงินนะพลังงานการเงินขึ้นมา3สิ่งที่คุณตั้งใจทำจะนำมาซึ่งการเงินและฐานะที่ดีแล้วก็4อะไรที่มันไม่ดีจะจบสิ้นลงนะมันจะสิ้นสุดคามาแล้วนะมันจะจบสิ้นเคราะห์กรรมจบสิ้นเรื่องราวไม่ดีจบสิ้นคนไม่ดีจบสิ้นสิ่งไม่ดีจบสิ้นปัญหาไม่ดีนะอะไรที่มันเหนื่อยมันหนักเนี่ยคือปล่อยหรือวางนะอะไรที่มันควบคุมไม่ได้ก็ปล่อยไปตามธรรมชาตินะให้มันอยู่ในช่วงจังหวะและเวของมันปล่อยมันไปนะตามธรรมชาติเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างมันถูกจัดสรรมาแล้วมันถูกกำหนดมาแล้วสิ่งดีมันกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณเรื่องไม่ดีมันกำลังจะสิ้นสุดกำลังจะจบลงนะบรรพบุรุษในบ้านให้โชคบ้านเลขที่ให้โชคคนรักให้โชคนะเพื่อนฝูงกัลยาณมิตรคนรอบตัวคนในครอบครัวให้โชคนะจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแต่เป็นสิ่งที่ดีนะเพราะฉะนั้นคุณกำลังจะได้ลาออกจากความยากลำบากจะได้หลุดพ้นจากความเหนื่อยยากจะได้หลุดพ้นจากความขาดแคลนนะสิ่งที่คุณสู้มาตลอดจะนำคุณไปสู่ความมั่งคั่งและความร่ำรวยนะเพราะฉะนั้นไพ่ขึ้นมา8เหรียญ10เหรียญตรงเนี้ยเมจิเชียนตรงเนี้ย ฟังเลยคุณกำลังจะมีปาฏิหาริย์เรื่องราวข่าวดีความโชคดีเรื่องการเงินเกิดขึ้นกับคุณแน่นอนนะนี่คือบุญทำกรรมแต่งวาสนาส่งของคุณในช่วงนี้ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะสุขสมหวังทุกเรื่องที่ปรารถนาเทพเทวาครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดโชคเปิดดวงชะตามีโชคมีลาภมีเงินมีทองโชคดีสำเร็จทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ